เกิดเหตุเพลิงไหม้และเป็นเพลิงไหม้สถานบันเทิงนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตราดคุณผู้ชมคะคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะเบื้องต้นมูลค่าความเสียหายเนี่ยคุณผู้ชมคะไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทเลยนะคะกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะก็เป็นภาพมุมสูงนะคะเป็นเพลิงไหม้ร้านเหล้าชื่อดังในอำเภอเมืองตราดเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยตำบลหนองเสม็ดและหน่วยกู้ภัยระดมรถดับเพลิงไปฉีดน้ำที่กำลังลุกลามไหม้โต๊ะเก้าอี้และอุปกรณ์ต่างๆบริเวณชั้นสองของร้านเกือบทั้งหมดค่ะเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้เพียงครึ่งชั่วโมงก็ควบคุมเปลวเพลิงเอาไว้ได้ก่อนจะทุบกระจกหน้าต่างและประตูระบายความร้อนป้องกันเพลิงลุกไหม้ขึ้นอีกรอบชาวบ้านที่ไปเดินออกกำลังกายตอนเช้านะคะบอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดมันดังขึ้นก่อนจะมีกลุ่มควันลอยออกมาแล้วก็มีแสงเพลิงลุกไหม้บริเวณชั้นสองของร้านจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เห็นมันระเบิดออกจากหน้าต่างริมนู้นน่ะ
จ้ะ
ระเบิดเป็นเป็นไฟชั้นบนชั้นบน
อืม
เออเป็นไฟออกมาช่องหน้าต่างสองลูก
จ้ะ
เป็นไฟออกมาปั้งแล้วก็ฟันออก
เออ
ไม่ใช่มันเห็นมองเข้าไปในนั่นอ่ะเป็นฟันเป็นเราเห็นไฟแดงเนาะในนั้น
เออ เออ
เออแล้วก็เป็นฟันเยอะ
จ้ะ
แล้วก็พอพอระเบิดปุ๊บเราก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
อ๋อ อืม
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วตรงนี้มันลามมาทีหลังแต่โทรเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งรับเร็วมากนะ
จ้ะ อา
พอปุ๊บรับเร็วแล้วก็บอกผมประสานงานแล้วกู้ภัยคันนี้มาก่อนคันแรก
อืม
เนี่ยคุณผู้ชมนายกเทศมนตรีตำบลหนองเสม็ดบอกว่าสาเหตุเบื้องต้นคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางร้านแจ้งว่ามีการปรับปรุงซ่อมแซมเรื่องของระบบไฟฟ้าอยู่หลายจุดล่าสุดมีการขออนุญาตทางเทศบาลจะปรับปรุงชั้นล่างให้เป็นผับแล้วชั้นสองเนี่ยจะปรับปรุงซ่อมแซมทำเป็นห้องเก็บเสียงนะครับก็คือพอมันเป็นห้องเก็บเสียงเขาก็คงจะบุพวกกันเสียงอ่ะเยอะก็เลยไม่มีใครรู้เรื่องรู้ราวอะไรกันนะอย่างเคราะห์ดีที่ชาวบ้านอยู่แถวนั้นเห็นแล้วก็รีบแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยดับไฟแต่ปรากฏว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูนี่น่าเป็นพวกมิกเซอร์ซาวเสียง
ค่ะ วงจรอะไรต่างๆนานา
เครื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ
รับความเสียหายไปหมดเลยนะครับมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นคาดการณ์ว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ